สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้เราจะมารู้กันค่ะว่าดาราทั้งอินเตอร์และไทยเนี่ยเขาใช้น้ำหอมอะไรกัน จะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าดาราเขาใช้น้ำหอมอะไรกัน มีทั้งดาราไทยแล้วก็ดาราเทศด้วย วันนี้เรามาเริ่มต้นที่กลิ่นที่นุ้ยชอบมากๆนะคะ ก็คือ Wood Sage and Sea Salt ของ Jo Malone คนที่ใช้กลิ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นลุคสบายๆเนาะคุณกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นทั้งพิธีกรแล้วก็ดาราที่เก่งมากๆ ใช้กลิ่นนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นนี่ว่าเหมาะกับประเทศไทยมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีดาราเกาหลีชื่อ Jachyun นะนุ้ยไม่แน่ใจว่านุ้ยออกเสียงถูกไหม กลิ่นนี้นะคะนุ้ยว่าเหมาะกับอากาศร้อนหรือแม้กระทั่งอากาศไม่ร้อนเนี่ยก็ใช้ได้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแนว aquatic แต่ว่าให้ความรู้สึกเหมือนมีดอกไม้เบาๆนุ่มๆ musky ของ ambrette ที่ให้ความรู้สึกสะอาดแล้วก็สดชื่นได้ทั้งวันเลยค่ะสำหรับกลิ่นนี้นะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเบาไปติดไม่ดีเนี่ยให้สเปรย์ให้โดนเสื้อผ้าเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อ Jo Malone ได้ทั้งที่ King Power นะคะ หรือว่าที่ โจมาโลน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ถ้าซื้อที่ King Power เนี่ยแน่นอนว่าถูกกว่าอะราคาของเขาจะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย ที่นุ้ยมีนี่มันเป็นไซส์ของแถมนะคะ เก้า มิลลิลิตร ค่ะข้อดีของ Wood Sage and Sea Salt นะนุ้ยเชียร์มากๆกลิ่นนี้เพราะว่าสามารถเอาไว้ layer กับหลายๆกลิ่นเพื่อให้กลิ่นนะมันดูนุ่มนวลแล้วก็สะอาดมากขึ้นค่ะมาถึงกลิ่นที่สองนะคะของ Jo Malone เหมือนเดิมค่ะ Blackberry and Bay อย่างหนึ่งนุ้ยสังเกตว่าเท่าที่นุ้ย research มาเนี่ยดาราฝั่งเอเชียจะใช้กลิ่น Jo Malone กันเยอะ ซึ่งฝรั่งเขาไม่ค่อยฮิตกัน แต่นุ้ยค่อนข้างชอบ Jo Malone เพราะว่าเป็นกลิ่นที่เบาสบาย ใช้ง่ายนะอ่ะ Blackberry and Bay แน่นอนก็คือมี Blackberry <laughs> แล้วก็มี Bay Bay เนี่ยเป็นใบรู้สึกจะชื่อว่าใบกระวานนะภาษาไทย ก็คือออกแนว fruity แล้วก็มีความเป็นสมุนไพรเบาๆดาราที่ใช้นะคะ Suga ค่ะ วง BTS เหมาะได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็น fruity ของ blackberry แต่เนื่องจากมี bay มันก็ทำให้กลิ่นดูอบอุ่นออกแนว powdery หน่อยๆนะคะ นุ่มนวลใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ้ออย่างหนึ่งนะคะ ของ Jo Malone ทุกตัวเนี่ยเขา target ไปทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ก็คือเขาไม่ได้ระบุว่ากลิ่นไหนสำหรับผู้หญิงกลิ่นไหนสำหรับผู้ชายนี่ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องการ layer น้ำหอมนะคะ นุ้ยมี playlist แนะนำ layer น้ำหอมโดยเฉพาะของ Jo Malone หลายๆกลิ่นเลยค่ะเพื่อนๆอาจจะดูจากตรงนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นกลิ่นที่น้อง Park Hyung Sik นะคะ เป็นคนใช้นะคะโอ้อ่านชื่อไม่ออกจริงดาราเกาหลี นั่นก็คือกลิ่น Jo Malone Earl Grey and Cucumber ค่ะ ถ้าใครชอบกลิ่นชา Earl Grey นะคะ ต้องชอบกลิ่นนี้แน่เลย เป็นกลิ่นเหมือน Earl Grey ผสมกับนมออกแนว powdery นุ่มๆ สบายๆ ใช้ได้ทุกฤดูนะคะ กลิ่นนี้อยู่ในน้ำหอมหน้าหนาวที่นุ้ยแนะนำถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถดูคลิปนุ้ยได้นะคะว่า ทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหอม ห้า สไตล์ด้วยกันที่นุ้ยแนะนำที่เหมาะกับหน้าหนาวและนุ้ยชอบค่ะในคลิปนี้นะคะ กลิ่นเนี้ยนุ้ยว่าเออเหมาะกับคนที่ชอบอะไรที่ดูนุ่มนวลสุขุม มีความ unique อยู่ในตัว ถึงแม้ว่าจะเป็น Earl Grey แต่ว่าไม่ได้ดูผู้ใหญ่เกินไปนะ ก็คือใช้ได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ อาจจะไม่ได้ให้ความรู้สึกสดใส เขาให้ความรู้สึกอบอุ่น นุ่มลึกแล้วก็สบายค่ะ มาถึงดาราไทยอีกคนนึงนะคะ ชอบ Jo Malone เหมือนกันนั่นก็คือน้อง Arm weerayut ค่ะนุ้ยไปดูเขามาจากรายการ Arm Share นะคะ ก็เห็นว่าเขามีกลิ่นนี้ค่ะ Jo Malone English Pear and Freesia ตามชื่อเลยค่ะ ประกอบด้วย pear ที่สดใส เพราะ pear เนี่ยเป็นผลไม้ที่ให้ความรู้สึก fresh เหมือนกับสาลี่อะประมาณนั้นมันจะให้ความรู้สึกเย็นๆหน่อยบวกกับ freesia เนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่ออกแนว fruity เหมือนกันจะออกแบบอมเปรี้ยวหน่อยๆ หวานหน่อยๆ เบาๆ sparkling ค่ะ เป็นกลิ่นเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเข้าสู่วงการ Jo Malone นะคะ ไม่ออก fruity เกินไปแล้วก็ไม่ออก floral เกินไปค่ะ แล้วก็ยังให้ความรู้สึก versatile ใช้ไปเที่ยวไปทำงานก็ได้นะคะสำคัญ Jo Malone เนี่ยเป็น niche brand เข้าถึงง่ายเพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็ราคายังไม่สูงเกินไปค่ะน้องอาร์มเขายังใช้กลิ่นหนึ่งที่นุ้ยชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือของ bylgari aqva pour homme ค่ะ ก็เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายๆอ่ะ แล้วก็สามารถใช้ไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียน ไปออกกำลังกายก็ได้นะคะ ไปเที่ยวชิลๆไปทะเลทำไมถึงพูดว่าไปทะเล เพราะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่น aquatic ที่ให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่น ด้วยความที่เขามีกลิ่น seaweed นะคะ ส่วนราคานะคะก็ไม่ได้แพงเกินไปด้วยค่ะ หาซื้อได้ทั้งที่ King Power แล้วก็ Sephora นะคะ ราคาเนี่ยตกอยู่ประมาณ สามพัน หน่อยๆเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าดาราสาวดังๆของเมืองไทยเนี่ยเขาใช้น้ำหอมอะไรกันก็สามารถดูที่คลิปนี้ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถให้กำลังใจนุ้ยด้วยวิธีง่ายๆนะคะ โดยการกด subscribe กด like และที่สำคัญกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อ community ของเราจะได้ใหญ่ขึ้นค่ะ ถึงดารารุ่นใหญ่ที่ดังระดับอินเตอร์ก็เป็นนักฟุตบอลที่เก่งและโมเดลหล่อมากๆนะคะ คืออมตะเลย คือคุณ David Beckham ค่ะ และกลิ่นที่เขาใช้นี่รู้สึกว่าเหมาะกับ character เขามากๆเลยนั่นคือของ Creed นะคะ Creed Aventus ว่ากลิ่นนี้นี่นึกว่านุ้ยแทบจะไม่ต้องพูดแล้วมั้งคนน่าจะรู้จักกันหมดแล้วอะแต่สำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ นี้เนี่ยเขาพูดว่าเป็น King of the Perfume เลยนะคะ เนื่องจากเขามี character ทั้งขี้เล่นเซ็กซี่ แต่ว่ามีความสุขุมดูแพงอยู่ในกลิ่นนี้ เปิดมาด้วยกลิ่นสับปะรดแต่จบลงด้วยกลิ่นความที่เป็น smoky woody เซ็กซี่เย้ายวนแบบน่าเข้ากอดน่าเข้าหามาก และเป็นกลิ่นหนึ่งที่ใช้ได้ในทุกวาระโอกาสจริงๆ ตั้งแต่ไปทำงานยันออกเดทตอนกลางคืนหรือว่า งานหรูหราก็ได้นะคะ ที่เมืองไทยมี Creed Boutique อยู่ สอง ที่นะคะ ที่ Emporium กับ Emquartier ราคาจะอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ถึง หมื่น หน่อยๆ ค่ะ อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Green Irish Tweed ตัวนี้ก็อยู่ในบ้าน Creed เหมือนกัน แต่ว่าราคาจะถูกลงมากว่า Aventus นะคะ จะอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ค่ะ ดาราที่ใช้กลิ่นนี้เนี่ยมีหลายท่านหนึ่งในนั้นที่นุ้ยชอบมากๆนั่นคือคุณ George Clooney ค่ะ นุ้ยชอบเขาในเรื่องเอ่อ Ocean Eleven มากๆ เป็นกลิ่นแนว Forgery นะคะ ที่ให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่น เพราะว่าเขามี Lemon Verbena มีความ complex ของทั้งไอริสแล้วก็ Violet ค่ะ แต่มีความอบอุ่นของไม้ sandalwood แล้วก็เพิ่มความเซ็กซี่ด้วย ambergris นะคะกลิ่นหนึ่งเลยนะคะที่นุ้ยแนะนำมากๆค่ะสำหรับน้องๆที่ยังไม่พร้อมสามารถใช้ Cool Water แทนก็ได้นะคะนุ้ยมีอยู่ในคลิปนี้เปรียบเทียบ Cool Water กับ Green Irish Tweed ค่ะ ดาราเกาหลีนะคะที่ใช้ Creed Millésime Impérial นะคะ นั่นก็คือ Hyun Bin ค่ะ เป็นกลิ่นที่ออกแนวนุ่มนวลใจดี musky สะอาดสะอาด มีความเป็น fruity citrus เบาๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วเป็นกลิ่นที่ออกแนวผู้ดีไฮโซเรียบหรูดูแพงค่ะอีกนึงนะคะที่เป็นกลิ่นที่อมตะนะคะนุ้ยคิดว่าน้องๆผู้ชายที่เริ่มต้นใช้น้ำหอมเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็ใช้กลิ่นนี้นั่นก็คือ Montblanc Legend นะคะ เป็นกลิ่นที่สะอาดสบายอ่ะนึกว่าแบบหยิบใช้ได้ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก รู้สึก fresh มีความ fresh ของทั้งผลไม้แล้วก็ลาเวนเดอร์นะคะกลิ่นหนึ่งเลยที่นุ้ยแนะนำน้องๆผู้ชายกำลังเริ่มต้นอยากหาใช้น้ำหอมที่หยิบจับใช้ง่ายๆ ไปโรงเรียนไปมหาลัยหรือว่าแม้กระทั่งไปทำงานน้องๆผู้หญิงเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ กลิ่นก็จะไม่ได้ดูแมนเกินไปและหาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ นุ้ยเชื่อว่าในห้างเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วที่ King Power ที่นุ้ย search มานะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เริ่มต้นประมาณเดือนหน้านะคะธันวาคมนุ้ยจะเปิดรับ Membership ค่ะ นอกจากคลิปที่นุ้ยทำให้เพื่อนเพื่อนดูฟรีนะคะ โดยไม่ต้องสมัคร Membership สาม คลิปต่ออาทิตย์แล้วเนี่ย Membership เนี่ยสามารถจอยไลฟ์สดของนุ้ยได้นะคะ ซึ่งนุ้ยอาจจะมาเปิด Unboxing น้ำหอมแล้วก็ลองน้ำหอมให้เพื่อนๆฟัง อาจจะมีการลองน้ำหอมที่นุ้ยไม่ได้ผลิตเป็นคลิป หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาจอยทำคลิปพร้อมกับนุ้ยนะคะ ก็อาจจะมาจอยทำคลิปกับนุ้ยได้ค่ะ นั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ perk นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถจอยกันได้นะคะ เริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ และนุ้ยจะได้สามารถผลิตคลิปดีๆเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ด้วยค่ะ มาถึงดาราคนนี้นะคะ หน้าตาหล่อมาก น้องอ่านไม่ออก Nam Joo Hyuk หรอ กลิ่นที่เขาใช้นะคะ ก็น่ารักมากๆ แล้วก็ราคาดีด้วย เป็นกลิ่นส้มที่ส้มค่อนข้างจริงใช้ได้เลยนะคะ ของ John Varvatos ค่ะ กลิ่น Artisan กลิ่นนี้เนี่ยนุ้ยก็แนะนำเลยนะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นส้มมองหากลิ่นส้มอยู่คือ บรรยายได้อย่างเดียวว่าคือส้มค่ะ และที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพง สามารถหาซื้อได้ที่ King Power หรือ Central ก็ได้นะคะ ราคาก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทที่ King Power ค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นน้ำหอมที่ดาราใช้ มีกลิ่นไหนเพื่อนๆใช้อยู่และชอบบ้างคะ ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย